เลยเดินเข้าไปคีบเลย
ภาษาภาษาเหล็กแว้นมาแล้วคุณสุนนท์
ครับ
เกาะแน่นๆนะน้องเกาะแน่นๆนะน้องต้องเกาะนะน้องต้องเกาะนะน้อง
โดนแล้วเอ้า ไม่รู้ครับ ยิงหมัด
เออ
หนึ่งนาทีครึ่งครับ อีกหนึ่งนาทีครึ่งเอ้า
อ้า ว โอ้โห ไม่ถึงห้าวินาทีคุณพิเชษ
โอ้โห
โอ้เอาภาษาอังกฤษหน่อยไหม What happened หน่อยไหม What happened ผมว่าเรียกรถดับเพลิงดีกว่ามึงแถวนี้ไฟไหม้แล้วคุณพิเชษ
ครับ <laughs> ตอนนี้กลับมาเท่า
ไฟไหม้เวทีมวยลังชาตินานาสิทธิ์แล้วไฟไหม้ไฟไหม้เปิดทางหน่อยเปิดทางหน่อยรถไซเรนนำทางหน่อยวีวอวีวอหูหายหูหายคุณสุนนท์โอ้โหพระสงฆ์องค์เจ้าจีวรปลิวหมดแล้วครับอยู่ในกุฏิพักอยู่ดูช่องห้าสบายสบายนาทีนี้ปิดไซด์ได้ครับไม่เป็นไรครับอย่าอยู่กลางแจ้งเอาเอามาแล้วมาแล้วโอ้ย
กันแล้วเท่ากันแล้ว เอาละ
สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวกลับมา
น้องพระอ้อมครับ
มาเหมือนสโลแกนเลยคุณพิเชษไม่สด
สด รสอร่อย
อร่อยครับโอ้
ทำให้ช่องห้ามีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลยครับน้องแฟน
ย แม่
ทำทำเอาแฟนๆเนี่ยไม่ได้ดูมวยเลยนะ
มวย เอ
ฮะ
อ
สองยก
อย่าเต้นเด็ดขาดขอร้องครับห้ามเต้นห้ามถอยหลังครับขีดเส้นใต้ไว้เลยครับห้ามเต้น
ต้อนรับโกน้อยด้วยนะโกน้อยโกน้อย
เอาดูใครจะเป็นผู้กำกับใครจะลดยศมาเป็นท่านรองแตกแล้วเลือดอาบโอ้โห สามสี่ตลบเลยนะครับตลาดหลักทรัพย์วุ่นวายไปหมดแล้วครับนาทีนี้
โอ้โห
นาชูทางด่วนไปทางไหนนาชูทางด่วนโอ้โหหมอว่าไงใจเพชรหรือเปล่าครับพี่หมอเยอะไม่เยอะโดนเส้นเลือดใหญ่หรือเปล่าชกได
แม่ ชกได้้อ้าวโอเคครับ
ชกได้เพราะหมอไม่ได้แตกด้วยครับชกไปเลยครับ
มา
ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำยังเสมอต้นเสมอปลายครับถ้าจีบสาวใหม่ๆก็เช้าถึงกลางวันถึงเย็นถึงโอ้โหอร่อยจุงเบยคุณพิเชษคู่นี้อร่อยจุงเบยลืมลืมไปก่อนพิเชษอะไรที่ผ่านมาลืมไปก่อนครับ
ขาดยกสี่ยกห้า เอ้า มันอยู่ที่ยกนี้แหละ
อ่าลืมนับลืมหนี้ลืมสินลืมทุกข์ลืมโศกไปก่อนครับ
เอา
บนเวทีสามนาทีเท่ากันใส่ป้าย
กันนะครับคู่นี้แม่เอ้าโอ้ยโอ้โห
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ชุดนี้เอ้า
โอ้ โห
เรียบร้อยเลยครับ
ล็อกถล่มครับโอ้คาเข่าเลยครับร่วงคาเข่าครับยอดเหล็กเพชรโดนแหลมแหลมทั้งนั้นครับลากมาจากทุ่งสงเสียบเอาเสียบเอานี่แหละครับมวยดังมวยมันวันอาทิตย์ครับโอ้โห
โอ้